คิ้วไหวเหมือนสายน้ำให้น้องนุ่นดู
ทำยังไง
ในบัตรประชาชนหน่อย
ไม่
นุ่นตามนุ่นนุ่น
ของห้ามดูของส่วนตัว
อ่ะ
เอาก็ดูแค่รูปเฉยๆหล่อไหม
ไม่หรอกหรอก
เอาละครับเออ
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เนี่ย
พอพอครับไม่ต้องตำแล้วครับ เปิดห้องได้เลยครับ
เอาดูทำนี้ทำเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เจ๊โบมาจัดการ
โอ้หล่อครับ นายแล้วเป็นนายแล้ว
เออ
เอแบบมันเสีย
โลกก็ช่างเอียวอ่ะ
ถ้าตามเสร็จพี่โบ
เอาเจโบเอากล้องมานี่ผมถือให้
เอาอย่างวิ่งกันตาเนาะ
มาก่อนเลยครับ
เจ้ามามาละ
เอา
โอ้ยเกือบเกือบ
เอาท่าแต่ละคนนะ
จับย่อย่อจับได้เลย กัดปากแบบมันสีกระเด็นเข้าตาว่ามันซื้อมันสีกระเด็นเข้าตาโอ้ยแหลกแล้ว
เอาเต้นด้วยเต้นด้วยเจโบเจโบเต้นด้วยโชว์น้องหน่อย
ผู้มาใส่อันนี้นำ
คู่มือนี้
มาแม่ผู้ต่ำ
ไปละมันนี่ยิ้วไปละอ่าของแท้มาแล้วครับ
เอ้ยยะไอ้ยะ
จำมาแล้วตัวจริง
ไอ้ยะ
แบบคือ
ไอ้ยะ
ส่งแล้ว
เออ
สอนอมาแล้วครับ
เร็วๆหน่อยคนสับอ่ะ
เอาคนสับยังเต้นเลยครับ โอ้โห
อะไรทำไมต้องมีลีลาด้วย
ลีลาไม่ได้เดี๋ยวนิ้วขาดนะ ยกเขายกบวกคุณกัน
ตามไม่ใครกินพริกแค่นี้
ใส่พริกเบิดเลยจ้ะ
ขอแบบผิวๆหน่อยครับ
คนนั้นกินไม่ใส่ไม่ใส่พริก ขอไม่เผ็ดด้วย เผ็ดด้วยไม่เผ็ดคนเดียว
สอนอ
ช่างเอียวไม่ใส่พริกนะ
รู้ไงกิน
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่เผ็ด
เผ็ด
แล้วตำสองครก ใช่
โคกเดียวสองทีจ้า
เฮ้ยทำไมได้หอม
เอาอันนั้นช่องไหนอ่ะ นั่นน่ะ
ไม่รู้ เขาคลอด จะต้องจะเป็นเนาะ
น้องเหมียวทักถือกล้องให้ใครน้องเหมียว
ไว้เผื่อน้องเขาอยากทำ ให้ให้พี่พี่อันนั้น
พี่แนน
พี่ไอ้นั้นน่ะ
เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ฝึกเอาไว้ฝึกเอาไว้
เฮ้ยเฮ้ยเสียงดนตรีมาแล้วเบสดีแล้วเบสดี
เออน้องน้องเหมียวบอกอยากจะเห็นหน้าน้องนนท์แบบตัวเป็นๆเนี่ย มาเจอแล้วเป็นไงนี่
เออ เจอแล้วเป็นยังไงอ่ะ
พอเซียวพอเซียว
ไหนยืนคู่กันหน่อยดิ
ลองมาดูคลิป
ไหนแล้วเราเรายืนคู่กันเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ เร็ว
เอา
อ๋อผ่าน
ช่างเหี่ยวก็จะลงคลิปว่า
เร็ว
น้องมัน สาวใหม่อีกแล้ว
เออเออยืนคู่กันก่อน
อ่ารู้ทันรู้ทัน
เอา
เดี๋ยว ไหนเมียวมามานั่งใกล้น้องนนท์หน่อยดิ
เพราะว่าเพราะว่ายังไม่มีใครเห็น
เอา เออ ไม่ไม่มีใครเห็นนั่ง
ยังไม่มีใครรู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นเป็นเพื่อนนนท์โอ้เป็นเพื่อนนุ่น
เออ นั่งนั่ง
ถ้าเอาลงไปแล้ว
ยังไม่มีใครลงนี่ใช่ไหม
จ้ะ
เออ
เรื่องนี้ของใคร
ว่าเอาแล้วสาวเข้าหลามบ้านทุ่งชัย
น้องนนท์มากับใคร มองหน้ามองหน้า
มองหน้ากันหน่อยดิ
เฮ้ยดีมอง
มองไอ้หัวเราะทำไม
ขอให้มอง อันนี้มอง
คือเขินเนี่ยคือเขินนุ่นเขินอ่ะนุ่นอ่ะเก๊กอ่ะ
มอง เฮ้ย กล้องไม่ใช่ มันเวียนหัวหมดแล้วบ่แม่ง
ทำไมเห็นไหมล่ะไปมองหน้า
เอาแล้วเดี๋ยว FC ดราม่าเข้าใจ
อ่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ขนาดนุ่นยังไม่ว่าเลย
เออ
เขาจะดราม่าทำไมเนี่ยแฟนเขายืนถ่ายกล้องอยู่ข้างหลัง
มันคือการแสดงค่ะนู่น สาวนุ่นอยู่นู่นนะคะ
เอาลองดูดิทำหน้าดูดิ
อย่าเข้มดิ เข้มทำไม
ก็คือ
ดูน้องนุ่น ดูน้องนุ่น
เคยเห็นน้องนนท์อ่าตัวจริงเขาอยากจะเห็น
มาตอนนั้นก็ไม่เจอตอนตอนที่ร้าน
มีมีความรู้สึกยังไงครับ
ร้านรับสัตว์ มาก็ไม่เจอมาไม่ทัน
อ๋อมาไม่ทันสักครั้ง วันนี้มาเจอแล้วนะครับ
มาไม่ทัน
มีความรู้สึกยังไง
ถ้าสมมติผู้ชายคนนี้โสด เราจะว่าไงเนี่ย
เออ มีความรู้สึกยังไงได้เจอน้องนนท์ฮะ
ค่ะก็ผ่านค่ะ
มี
อ๋อผ่านผ่าน
มีความรู้สึกยังไงได้เจอน้องนนท์
ถามแต่คำถามเดิม
เอาก็ตอบหน่อยว่าก็ยังไม่ตอบเนอะ
เออ
ก็ถือว่าน้องอ่ะน่ารักกว่าใน
น่ารัก
ในในคลิป
แล้วรักจริงไหมเนี่ย
ไอ้นุ่นรักจริง
ไม่ก็ถามแมวนี่นะ
ไอ้นุ่นรักจริงเอาเอาขายเพื่อน
เอา
เออ
แล้วขายเพื่อน
ถามว่ารักจริงไหมเนี่ย
ไม่เขินจากไหนกล่องนับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
รักนนท์จริงไหม ฮะ
ไหนรัก
เอาจะอายทำไม
เขินน้อง
ไอ้นุ่นมันรักจริง
นุ่นหรือแมวรักจริง
แมวทางชื่อ
โอ้
เหนียวเหนียว
เออก็เรียกแมว
โอ้
ช่างเอียวหัวเราะดังหลานตื่น
ๆไปเปลี่ยนชื่อเขาอีกอะช่างเหี่ยว
ชื่อแมวอะ
ตกลงรักนนท์ใช่ไหม
มา
ทำไมหน้าแดงอ่ะ
อ๋อ ปัดแก้มมาไง
เมา
โอ้ย ไม่น่าแดงได้ไงล่ะพี่สามสี่ขวดแล้วนะ
เออ เสร็จเลย นี่แฟนใหม่ของนนท์นะครับ เอ้ย
เฮ้ยพี่ธงถ่ายรูปหน่อย
เก้าสี่
อ้าวตากล้อง
อ่า
เฮ้ย ใจเย็นด้วย
มีแบกเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึง
โอ้โห
คือบอกเฮ้ยไม่ค่ะ
กล้องไหนพี่กล้องไหน
อ่า
แล้วเขาเจะถ่ายรูป
เดี๋ยวผมซีรีส์เรื่องนี้ผมจะตั้งชื่อว่า เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เอากอดคอด้วย เอากอดคอด้วย เอา
โอ้ไม่เอาหรอก
เอานนท์
กออะไรกออะไรก็ได้เอากออะไรก็ได้
เอากอดอะไรเอา
กออะไร
เอาสองคนนี้จะเลือกใครเอา
มันครบเครื่องอ่ะน้ำลายแต
เอากอไหลหน่อยกอไหลกอไหล
ก็อะไรยังไง
เองนะกอดคอเขาสองคนนะอะเลือ
ไม่ช่างเหี่ยวก็มาว่ะ
มันเกี่ยวอะไรกับช่างเอี่ยวอะเรื่องเอออาวุธเอาอาวุธเออเออเอาเอาอีกข้างหนึ่งเออเออไอ้อายทำไม กล้องนิดเดียวเองอายทำไม
แข็งทื่อเลยอะ
เองแข็งเองอยากแข็งเองเกรงเกรงทำไมอานนท์ยังยังอีกเองเกรงทำไมใครเองเกรง
รู้สึกแบบอื้
ฮะ
อ
เออ
เอาเอาเอาหัวพิงมาฝั่งนู้นด้วย
เออ หัวเอียงเออเอาทางนี้ เอาเอียงทั้งสองคน
อ๋อ
โอ้ยไอ้คนลุกเหรอนุ่นฮะ
นุ่น นุ่นไปเอาปลาร้าที่บ้านมาไปปลาปลาร้าที่บ้านพี่อะ
อุ้ยทำไมอ้วนแท้แล้ว เอออะไรชอบเหรอ
ไปเร็ว
นี่เราก็หยอกนะครับ หยอกน้องไม่มีอะไรมากมายใช่ไหมแมว
ไม่มี
เออ ไม่มีอะไรใช่ไหม
ธรรมดา
ก็ไอ้นี่ก็เป็นเพื่อนกัน ก็อย่าดราม่าน้องนะครับ ก็ก็คือเราก็
ทัวร์ลงหนูเหรอ
ก็คือเราสนุกสนานกันนะครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องซีเรียส
อันนี้เป็นการแสดงนะ
การแสดง
การแสดงนะครับ
แต่ก็อันที่จริงก็น้องแมวก็แอบ แอบชอบน้องนนท์เอ้ย
เออเออ
ใช่ไหม
ก็ใช่แค่อยากเห็นเป็นเพื่อนไงแบบเพื่อนทุกคนนี้เลยก็
เหรอรักแฟนเพื่อน
ไม่ใช่ ก็แบบผ่านไหมอะไรแบบนี้นะ
อ๋อผ่านนะ
ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็นอยากเอออยากเห็น
ในที่สุดก็ได้เจอตัวจริง
แล้วก็เออก็ผ่าน
วันนี้ก็ผ่านใช่ไหมอ๋อตกลงรักน้องนนท์แล้ว
ก็ผ่าน
ผ่านอย่างเดียวเลย เดี๋ยว ผ่านอย่างเดียวเลย
เออตกลงรักน้องนนท์แล้ว นุ่นทำไงทีเนี้ย
หาแฟนใหม่
นุ่น
เออเอ้ย
นุ่นเอ้ย
เฮ้ย อะไรนะนุ่น
หาแฟนใหม่
หาแฟนไหม
หาแฟนใหม่
เฮ้ย เอาแล้ว
แฟนอยู่ข้างหลังไง
เปิดตัวสเปคแฟนไหมคนนี้นอนกอดไม่ได้
ไม่เอา
เหรอนุ่นจะหาแฟนใหม่
ใช่
อ๋อทำไงล่ะ พาเพื่อนมาแล้วเพื่อนมารักน้องนนท์เนี่ยทำยังไงทีนี้
หนูก็จะหาแฟนใหม่
เออ
หาแฟนใหม่
เธอสวยแล้วเธอทำไมถึงใจดีขนาดนี้เสีย
เออ
เพื่อนเลยเหรอ
เออ
แล้วไม่สงสารน้องนนท์เหรอ
อันนื่ยนะ ไม่
ไม่แล้วโอ
อันนี้อันนี้แฟน้คนแรกไงเดี๋ยวเราไปหา เดี๋ยวไปหาแฟน
เฮ้ย เจ๊จ๋าเหรอ
ตาฉันเนี่ย จะไปหาแฟนอีกคนนะคะ
พูดดังๆ เอ็งพูดอะไรถึง
เอาจะไปหาแฟนอีกคนนะคะก็เดี๋ยวเรามาติดตามคลิปต่อไปนะคะ
จะหาแฟนอีกคน
ว่าจะเป็นใคร
โอเคครับ
อ่า
น้องนุ่นจะไปหาแฟนใหม่
รอติดตาม รอติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นใครนะครับ
น้อง น้องนนท์เจอคนใหม่แล้ว
ร้อนอ่ะ
คลิปนี้ก็แสดงคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ
ชิมได้ไหมเนี่ย
แดงมากอะ
ชิมกับมือได้ไหม
นี่ก็เป็นบรรยากาศรวมๆ บรรยากาศที่
นี่ทำไมถือสองกล้องได้เนี่ย ถือของเฮียถือไม่ได้หรอก
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
หาเรื่องอีกแล้ว
เอาหนูพูดเรื่องจริงพี่โบ
เลิก
เอาอีกแล้ว
จริงหนูให้ถืออย่างเงี้ยถือไม่ได้หรอกมือจะหัก
เรามาเจอกันแล้วก็
เลิก
ถ่ายถ่ายลงถ่ายรูป
จริง
เอาอีกแล้ว
ให้หนูพูดเถอะ
ให้คนสับสนเล่นๆสักหน่อย
นี่ทำไมถือได้นี่มือไม่หักหมด
เราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
มือไม่หักไง
อีกคนนึงไม่ใส่พริกใช่ไหมจ๊ะ
นี่ อันนี้แหละสามลูก
มีคนไม่กินเผ็ดหรือเปล่าคนแก่
บนอะไรนนท์
เคอรี่ส่งของของไฟของไฟของนุ่น
บนอะไร บนอะไร เคอรี่ส่งอะไรอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ รอติดตามชมตอนต่อไปครับ นี่ก็น้องนนท์ได้เศร้าอีกแล้ว เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ